อุ๋งอิ๋งทำบอสโจเสียหน้า บอสโจจะว่ายังไง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาพูดถึงคณะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งประเด็นที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ เป็นประเด็นที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องไห้และกอดบอสโจอยู่หลังเวทีนะคะ จนทุกคนต้องรีบเข้ามาปลอบน้องค่ะ ซึ่งการที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องไห้ในครั้งนั้น เกิดจากความผิดพลาดของน้องอุ๋งอิ๋งเองนะคะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ทำไว้บนเวที จนทำให้คิดว่าจะทำให้บอสโจขายหน้าแน่ๆค่ะ แต่ทุกคนเชื่อไหมล่ะคะว่าบอสโจเป็นพ่อของน้องอุ๋งอิ๋งจะโกรธลูกได้ลงคอได้ยังไง เมื่อบอสเห็นน้องร้องไห้นะคะ บอสยิ่งเจ็บกว่าค่ะ ซึ่งวันนั้นน้องอุ๋งอิ๋งได้ร้องไห้อย่างหนักเลยนะคะ จนทุกคนต้องรีบเข้ามาปลอบค่ะ เพราะน้องรู้สึกผิดและก็รู้สึกเสียใจกับการกระทำของน้องอยู่บนเวทีค่ะ ซึ่งสิ่งที่น้องทำลงไปก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งบอสโจก็ไม่ได้ว่าอะไรน้อง ทุกคนในคณะก็รีบเข้ามากอดแล้วก็ปลอบใจน้องนะคะ ซึ่งบอสโจเองก็ได้กอดปลอบใจน้องอุ๋งอิ๋งอยู่นานกันเลยทีเดียวค่ะ กว่าน้องจะหยุดร้องไห้ เพราะน้องรู้สึกผิดมากๆ ที่ตัวเองได้ทำสิ่งนี้ลงไปบนเวที ซึ่งดูจากภาพแล้วเนี่ย น้องอุ๋งอิ๋งคงรู้สึกเสียใจมากๆเลยนะคะ แต่เชื่อไหมล่ะคะทุกคน ในฐานะของคนเป็นพ่อคงกดลูกไม่ลงหรอกค่ะ บอสโจก็ได้แต่ปลอบใจน้องอุ๋งอิ๋งว่าไม่เป็นไร หากเกิดข้อผิดพลาดก็อยากให้นำเป็นบทเรียนนะคะ ซึ่งสิ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ทำผิดพลาดไปนะคะก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งจำเนื้อเพลงไม่ได้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งก็เพิ่งเข้ามาอยู่ในวงของบอสโจได้ไม่นานนะคะ ตอนนั้นน้องอาจจะยังไม่ชินเวทีใหญ่ก็ได้ค่ะทุกคน ทำให้น้องตื่นเต้น แล้วก็จำเนื้อร้องผิดนะคะ จนทำให้น้องอุ๋งอิ๋งรู้สึกเสียใจ แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็พูดออกมาทั้งน้ำตาว่า หนูทำให้พ่อโจเสียหน้า หนูทำให้พ่อโจขายหน้าแน่ๆ ส่วนบอสโจผู้เป็นพ่อนะคะ ก็พูดปลอบใจลูกจนแฟนคลับรู้สึกซาบซึ้งแทนน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ บอสโจก็บอกว่าไม่เป็นไร มันผ่านไปแล้ว ก็ให้เป็นบทเรียนรอบหน้าน้องอุ๋งอิ๋งจะได้เก่งขึ้น ทุกคนย่อมผิดพลาดกันได้ค่ะ ซึ่งพอได้ฟังแล้วรู้ได้เลยค่ะว่าบอสโจรักน้องอุ๋งอิ๋งเหมือนลูกแท้ๆคนหนึ่งจริงๆ ไม่เคยว่า มีแต่คอยแนะนำ เจอเรื่องดราม่ามาแบบนี้ บอสโจก็คอย support น้องค่ะ ยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ที่ได้พ่อน่ารักขนาดนี้ สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ